ดิฉันขอสรุปเมื่อวานเชื่อมมาวันนี้นะคะเอ่อก็คือว่าเราได้เห็นว่า โจทย์ใหญ่ๆจริงๆแล้วเราจะพูดถึง ภาษาและศิลปะในสภาวะการโควิดอันนี้ก็เป็นโจทย์หนึ่งอีกโจทย์ที่สองก็คือเป็น ภาษาและศิลปะวัฒนธรรมในยุคดิจิทัลด้วยนะคะซึ่งหลายท่านก็ทำนะคะเราได้เห็นว่าราชบัณฑิตหลายท่านท่านทำอยู่แล้วนะคะแล้ววันนี้เราพูดถึงการเปิดพื้นที่วัฒนธรรมหลายท่านก็ทำอยู่แล้วหลายท่านที่เป็นวิทยากรท่านทำอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าอยากจะประมวลว่าอะไร การการเสวนาอาสมความคิดของเราปีนี้นะคะดิฉันคิดว่าเป็นมิติที่ที่ให้แง่คิดเยอะต้องขอบคุณมากๆเลยท่านวิทยากรนะดิฉันขออนุญาตสรุปอาจจะไม่ครบถ้วนนะคะว่าเราได้เห็นว่าในโลกโลกาภิวัตน์ในยุคดิจิทัลความเปลี่ยนแปลงคืออะไรความเปลี่ยนแปลงส่งผลกระทบต่อทุกผู้ทุกนาม ในวิถีชีวิตของเราในด้านภาษาเราเห็นอะไรเราเห็นว่าเดี๋ยวปัญญาประดิษฐ์ท่านก็จะล้ำเราแล้วนะคะท่านอาจารย์อมราฟันธงให้เห็นเลยว่าภาษาต่างประเทศยังจะเรียนกันอยู่ไหม อาชีพไม่ตกค่ะ อาชีพก็ยังเป็น อาจารย์ใช้คำว่า language coach ใช่ไหมคะดิฉันเป็นนักเรียนที่ดีจำได้นะคะเป็นเป็นผู้เอ่อเหมือนกับผู้ฝึกสอนด้านภาษาเขาไปเรียนรู้ด้วยตนเองเราเห็นว่าต่อไปไม่ต้องไปเสียงบประมาณมากมายแปลแล้วไหม เพราะว่าเครื่องเขาจะแปลได้อย่างฉับไว เอ ไอ เขาสามารถจะสังเคราะห์แถมยังแต่งนวนิยายได้ดีกว่าคนอีก แต่ว่าที่เราต้องมีคือเราต้องไปตรวจสอบว่า เอ ไอ เขาเขาแปลถูกไหมเขาเข้าใจบริบทไหมเรายังมีอาชีพอยู่นะคะนักภาษาทั้งหลายแต่ว่าเราต้องรู้เท่าทันว่า แล้วมี ขอบคุณนะคะคนที่เข้าร่วมงานแล้วก็ส่งความคิดเห็นมาว่าดีใจมากที่ว่าในที่สุดแล้วเรากลับสู่แผ่นดินแม่ภาษาไทยยังสำคัญที่สุดนะเมื่อวานนี้เขียนมาก็ได้มาให้ท่านราชบัณฑิตท่านภาคีได้อ่านแล้วว่าภาษาแม่ยังเป็นสิ่งสำคัญเราต้องเชี่ยวชาญเพื่อที่เราจะเข้าใจเพราะเรามีตัวช่วยแล้ว เอ ไอ จะมาช่วยเราช่วยเราเยอะเลยแต่เราเนี่ยจะต้องเป็นเป็นคนที่นั่นแหละรู้เท่าทัน เอ ไอ และเราไปตรวจสอบว่าอย่างไรดิฉันสรุปว่าภาษาเราเห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะที่ชัดเจนแต่เรายังภูมิใจว่าภูมิปัญญาเรายังมีอยู่นะคะท่านอาจารย์ประคองก็พูดว่าโอ้ยังมีภูมิปัญญาอันรุ่มรวยอยู่ในมรดกวัฒนธรรมทางด้านภาษาและวรรณกรรมที่ไม่ใช่ภาษาไทยกลางอย่างเดียวเป็นภาษาไทยถิ่นและภาษาของชาติพันธุ์ต่างๆอันนี้ดิฉันคิดว่าเป็นภูมิปัญญาของแผ่นดินที่เรา จุดยืนก็คือความเป็นตัวตนในภาวะโควิดเราเห็นเลยว่าจริงๆแล้วที่จริงดิฉันมีอีกนะเอ่ออะไรเงินเงินทองเป็นของมายาข้าวปลาเป็นของจริงในที่สุดเรากลับสู่ตัวตนของเราค่ะในยุคโลกาภิวัตน์แล้วโควิดมาทำให้เราบอกว่าฟ้าทลายโจรก็ช่วยชีวิตเราได้ไม่มีอะไรวัคซีนมาไม่ทันเราเอานี่แหละเช่นเดียวกันกับภาษาภาษาก็คือจุดยืนของเราในที่สุดเราเรากลับมาสู่ยุคที่ที่เราจะต้องเอ่อ อะไรคะกลับมาสู่ความเป็นการศึกษาภาษาไทย แล้วก็ศึกษาภูมิปัญญาอันนี้ข้อสรุปจากกลุ่มที่หนึ่งก็คือศักยภาพด้านภาษายืนยันว่าภาษาไทยจะต้องเป็นภาษาที่ศึกษาที่ให้ใช้ได้แล้วก็มีศักยภาพนะคะประเด็นที่สอง ในโลกดิจิทัลศิลปินหลายท่านของคนไทยทำงานอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นสถาปัตยกรรมศิลป์นะคะการการการไปดูโบราณสถานแล้วใช้ดิจิทัลในการสร้างสรรค์งานในหลากหลายสาขาของศิลปะเราเห็นเราเห็นภาพเหล่านั้นแล้วเราก็ชื่นใจว่าศิลปินของเรา ใช้ดิจิทัลให้เป็นประโยชน์ ใช้ในการมาอำนวยความสะดวกแล้วก็เผยแพร่งานศิลปะนะคะดิฉันคิดว่าอันนี้ ท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาร่วมอาสมคงจะได้เห็นว่าศิลปินของไทยนี้ก้าวล้ำยุคมากหลายท่านนั้นทำ YouTube สอนดนตรีไทยมาตั้งนานแล้วนะคะหลายท่านก็ ทำเรื่องราวของ ออนไลน์เนี่ยนะคะในหลายมิติท่านอาจารย์ไพโรจน์ท่านก็สอนเต้นอะไรคะรำโขนทางออนไลน์นะคะ มีปฏิสัมพันธ์กับลูกศิษย์ได้ด้วยสิ่งเหล่านี้น่าจะเป็นแง่คิดสำหรับ ท่านอาจารย์หรือว่านักวิชาการที่ทำงานนะคะว่าโลกดิจิทัลไม่ได้มาทำให้เราเกิดอุปสรรค แต่มันกลับอำนวยความสะดวกดิฉันคิดว่าคิดว่าอย่างนั้นนะมันอำนวยความสะดวกเราต้องรู้เท่าทันรู้เท่าทันเขานะคะแล้วในที่สุดคนที่ป้อนข้อมูลอาจารย์วิโรจน์ท่านก็บอกนะในที่สุดเราเป็นคนป้อนข้อมูลนะคะตอนนี้มีมี เอ ไอ คนหนึ่งในประเทศจีนเขาไปเรียนคณะอักษรศาสตร์ปีที่หนึ่งอีกหน่อยเขาก็จะเขียนนวนิยายเก่งกว่ามนุษย์นะตอนนี้เขาไปเรียนนะคะหน้าตาสวยด้วยนะคะเหมือนมนุษย์เปียบเลยค่ะค่ะด้านศิลปะแล้ววันนี้เราเห็นว่าพื้นที่วัฒนธรรม เมื่อมีโควิดเราเปิดพื้นที่ทางวัฒนธรรมในโลกดิจิทัลนะคะหอศิลป์หอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครได้ทำนิทรรศการออนไลน์ ได้อย่างสวยงามมากนะคะที่เรียกว่าเป็นเป็น virtual exhibition art exhibition นะคะได้ทำสวยงามมากการปรับตัวของฝ่ายศิลปินแล้วก็ผู้ที่ทำงานศิลปะเนี่ยมีมีอยู่มากแต่สิ่งที่เรายังขาดซึ่งเมื่อกี้นี้ท่านอาจารย์สุกัญญาก็ได้พูดนะคะว่าอย่างศิลปินพื้นบ้านล่ะ การสนับสนุนเราไม่เห็นคำว่าศิลปินในนโยบายการการเยียวยา คำว่าเยียวยาเนี่ยนะเราไม่เห็นคำว่าศิลปินเราไม่เห็นคำว่าภาษาและหนังสือเราไม่เห็นสิ่งเหล่านี้นะคะแต่มีคนที่ทำงานในสิ่งเหล่านี้ที่กำลังวิกฤต อยู่ณขณะนี้เขาเขาจะอยู่อย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันก็ คิดว่าเราสรุปได้ว่าสามกลุ่มนี้มัน สามารถที่จะตอบโจทย์ว่าในสภาวะการโควิดภาษาและศิลปวัฒนธรรมจะอยู่อย่างไรอยู่ได้อยู่แล้วแหละนะคะแล้วก็อยู่ได้อย่างพัฒนาไปด้วยนะคะ ประเด็นประเด็นที่สองแล้วยุคหลังโควิดแล้วเราจะอยู่อย่างไรนะคะในประสบการณ์ที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยความพร้อมภาครัฐน่าจะได้เตรียมตัวน่าจะได้สนับสนุนนะคะแหล่งข้อมูลที่เป็นดิจิทัลโครงการวิจัยของอาจารย์วิโรจน์ควรจะสนับสนุนท่านเป็นอย่างยิ่งนะคะเพราะเมื่อไหร่ที่การแปลนั้นสามารถที่จะรู้เท่าทันนะคะสามารถจะเขียนแล้วให้เหมือนเจนอะไรฮะเหมือนกับนักเขียนอากาธาคริสตี้ได้เนี่ยมันมันเก่งกว่าเรามากเลยนะคะเขาเขาเก่งกว่าเรามากเพราะฉะนั้นเขาไปล้ำอาจารย์มหัศจรรย์มากอาจารย์สร้างความมหัศจรรย์ให้หลายคนนะได้ตื่นตื่นเต้นตื่นตระหนกแล้วก็รู้สึกตะลึงพรึงเพริดนะคะดิฉันคิดว่าก็ขอขออนุญาตมองภาพมองภาพทั้งหมดอย่างนี้ดิฉันคิดว่า ท่านที่ได้มาฟัง รายการทั้งสามช่วงเนี่ยดิฉันว่าได้ประโยชน์เยอะมากและได้ความบันเทิงได้ได้เที่ยวทิพย์ไปกับท่านหลายอาจารย์ที่ได้ให้เราไปเที่ยวทิพย์ด้วยนะคะแล้วก็คิดถึงนโยบายเดี๋ยวเราจะประมวลเป็นนโยบายแล้วก็แน่นอนเราก็อยากจะได้รับการสนับสนุนหรือการตอบรับนะคะดิฉันคิดว่าสิ่งเหล่านี้น่าจะเป็นประโยชน์เราเรามีเวลาเราอาจจะเปิดอภิปรายได้ไหมคะอาจารย์ไพโรจน์ก็ดิฉันขอจบในช่วงของดิฉันแค่นี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ